ดีใจด้วยไป รวมตัวกัน
คุณครูงงมากเลยค่ะ
ขอบคุณครูทุกคนลูกครูทุกคนเลย
หนูหันไปส่งสายตายิบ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 
ฉันเห็น
ไม่กล้ามองเลยครูเกรง
Welcome home กลับบ้านลูกกลับบ้านกลับช่อง
ดีใจมาก
ไปอีบดวิญญาณเข้ายัง
นี่คนนี้เหอะ
โอ้โหสมควรที่จะได้กลับมาลูก ไป
สวัสดีค่ะ
มาเอาใหม่พี่ขอให้มันชื่นใจหน่อยนะก็ฝันเอาไหว้ไปขอให้ไปทีเอามาขออีกทีนึงนะ
นางล่าฝันด้วยความเคารพ
สวัสดีครับ
เอาห้วนก็ได้เอาแค่นี้ก็เอาแล้วมาเข้ามา ตื่นเลยตื่นไปล้างหน้าไปล้างหน้าเลยใครที่นอนอยู่มา
ซาตาบะมากเลยอะเป็น
ต้องจดอะไรไหมคะครู
ไม่ต้องจดลูก
งั้นหนูจะยังไม่เอากระเป๋า
จ้ะ
อร่อยอ่ะ เอาไปนะคะเดี๋ยว
น้องเจ้าจะได้ นอนฝัน
พรุ่งนี้ไปว่ายน้ำเลย
ง่วงเนาะ
รอบนี้ทรงผมเราไม่คล้ายกันเลย
เออ
ของพี่จะออกแบบเหมือนจะเรียบแต่ยุ่ง
ก็ของพี่มันเป็นทรงแบบนั้นดิสโก้อะพี่
หนาวจุง
หนาวดิ
ทนไม่ไหวแล้วเหรออยากแช่น้ำ ข้างนอกอุ่นไหม
หนาวเนาะ ใช่ค่ะเป็นทัททู
คนมีลิปสติกบนแก้ม
ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า
น่ารัก
บังแอร์ นั่งนั่นแหละ
เป็นไงบ้างแต่ละคน
หนูว่าแล้วคุณง้อต้องเลือก
เงาะดื้อน่ารัก
หนูพูดกับเพื่อนๆหลายทีมากเลยคุณง้อบอกว่าอยากให้คุณง้อเลือกอีกรอบเพราะว่าอยากจะได้แบบอย่างน้อยได้ทำ 3 วี
3 วี
เมื่อกี้อุ่นๆตอนนี้
ทุกคนไง
เนาะ
เย็นละ
ใช่
อยู่ให้ยาวๆ
เย็นหนาว
ใช่ครู
ที่เหลือก็เป็นชะตาชีวิตของแต่ละคนกันไป
ใช่ ที่เหลือก็ครูก็ไม่ขอแบกชะตาชีวิตของใครไว้
ค่ะ
ครูจะได้ไม่รู้สึกผิดด้วย
จริงแบกไว้เยอะอะไม่ไหว
เหมือนตุ๊บ
คือบางทีเราจะต้องมานั่งคิด
ให้กำลังใจ
เฮ้ยลูกศิษย์คนนี้เราเลือกแล้วอีกคนนึงเราไม่เลือก
ใช่
มันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้
ใช่
ปล่อยเป็นตามธรรมชาติดีกว่า
ยใช่ไหม จริง
มัน
ก็บอกพี่เขาไปแล้วว่าคราวหน้าน่ะ คงต้องเป็น commentator เอามาไว้ในมือครูครูก็ใจอ่อนอยู่แล้วนึกออกไหมครู
หนาว
มองหน้ากันแทบไม่ต้องคิดอะแบบ
ครูก็น้ำตาจะไหล
ของขึ้นกันหมด
เห็นแล้ว
ร้องไห้กัน
ครู acting อยู่เงี้ย
มากันครบยัง
มีครู acting
แล
พังกันหม้ด
วครูเต๋ามาคุย มันเข้มข้นขนาดนี้เลยเหรอคะครูเงาะคือแบบ ก่อนหน้านี้นั่งดูครูคนอื่นเวลาแบบปีก่อนๆร้องไห้ก็ไม่คิดว่าแบบ
ใช่กู
มันจะอะไรขนาดนั้นนึกออกไหม
ใช่ใช่ครู
หนูก็ไม่คิด
อย่าได้ต้องมาเจอเอง
ทำไมอยู่บนเวทีต้องกอดกัน
นี่ไงมาเจอเองอะเป็นเงี้ย
อย่าให้ต้องเจอเอง
เข้าใจอ่ะแทบกรีดร้อง เข้าใจเลยอ่ะจริง
นี่เราเหลือใครเนี่ย
เราจูกำลังหน้าค่ะ
จูนล้างหน้าอยู่โอเคคนอื่นมี อะไรอยากพูดอยากถามสงสัยอะไรไหม
หมด energy
อะไรนะลูกหมดพลังใช่ไหม
หมด
ครูเงาะอยากคอมเมนต์ไหมคะ
ครูเดี๋ยวรอจูนดีกว่าเดี๋ยวครูจะพูดไปในภาพรวมนะคะครูระหว่าง นั่งดูครูก็โน้ตว่าเดี๋ยวต้องเข้ามาพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเข้ามาพูดเรื่องนี้
อยากรู้ของแต่ละคนด้วยอะ
เกี่ยวกับ แต่ละคนเหรอ ในมุมของครูนะคะระหว่างรอจูนแล้วกันนะคะ แพรวเป็นอิสระมากขึ้นครูชอบความทะเลน ห่ามของเรานะคะ วันนี้สื่อสารบราโวมากดีมากนะคะรู้สึกเลยแล้วไล่ระดับจริงๆนะคะของเราก็ดีเพียงแต่ว่าอย่างที่เขาบอกอันนี้แหละที่ครูจะมาพูดวันนี้ด้วยในเรื่องของการแบ่งสัดส่วน เด็กๆเด็กๆเทสัดส่วนกันยังไม่เป็นครูแตะนี่ไว้เดี๋ยวครูกลับมานะคะพลอยใสตาดีมาก ในทางของแบบเซ็กซี่แบบหรืออะไรเงี้ยดีดังนั้นความ แข็ง เราจะค่อยๆเพิ่มเราค่อยๆมาเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปลูกอย่างที่ครูบอกว่าอาทิตย์นี้ครูไม่ได้หวังการเปลี่ยนแบบฝึกแต่อย่างน้อยครูเห็นตาที่มันดีขึ้นน่ะ ก็ดีมากแล้วนะคะ ของเมย์นะลูกคือเมย์ก็สื่อสารแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันเหมือนกับ มันวันนี้มันดูเหมือนสเปะสปะ คือมันเหมือนแบบ ทั้งที่ส่วนที่ดีมันก็มีมากแต่มันคละกันไปหมดมันดูเหมือนแบบเอ๊ะ จะไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นด้วยเรื่องที่หนูกังวล ว่าแบบเฮ้ยฉันยิ้มอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยเหมือนคอยตรวจสอบตัวเองตลอดเวลา
หนูพยายามวางคือที่บอกว่าทุกทั้งเพลงมันเหมือนกันหมดหนูพยายามจะวางแผนให้มันไม่เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบ
ใช่ทีเนี้ยเนี่ยแหละอันนี้อีกอันหนึ่งที่ครูจะมาพูดอันนี้ เรื่องของอิสระในการเล่น
ค่ะ
นะคะเรื่องของแบบเวลาเราเล่นแล้วมันแบบโอ้โหอิสระสุดๆเลยอย่างเงี้ย ของโบ๊ทอย่างที่บอกคือครูชอบเพลงชอบเสียงของโบ๊ทอยู่แล้ว แต่ว่า ครูก็ยังอยากเห็น โบ๊ทบินอะ อย่างครูยังเห็นกัน เหมือน เคยขี้ไม่สุดไหมลูก มันอั้นระดับนั้นนะลูกขอโทษที่ครูใช้คำว่าคริสไปนะคะเอาเป็นถ่ายไม่สุดใช่ไหมลูกไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ คือเวลานั้นนะมันอั้นนะลูกแล้วมันแบบ ไอ้บทเอ้ยอย่างเงี้ย บทรอเวลาบินเท่านั้นเอง วันนี้แหมวันนี้เขา ไว้ลายวันนี้เขาไว้ลายนะคะดีค่ะอยู่ใน สัดส่วนที่น่ามองไม่มากไม่น้อยไปกำลังดีเป็นตัวเองสื่อสารทุกคำแล้วสิ่งหนึ่งที่ดีคืออะไรรู้ไหมหนูเอา blocking ที่ครู blocking เขาให้ครู dance เนี่ยให้หนู <coughs> อันนี้น่าฟังนะเด็กๆลองฟังอันนี้ดูเขาอะ เอา blocking มาทำเป็นของเขา ครูหลายคนที่นั่งดูอยู่ก็แบบเหมือนนึกว่าโจ๊กเกอร์ทำเอง คือไม่คิดว่าเป็น blocking เลย เพราะเขา feel ทุกก้าว feel ทุกบล็อกที่เขาไป หรือแม้กระทั่งท่าตรงนี้เดินแล้วเขาก็จะแบบฉันจะเดินอย่างนี้มันนึกออกไหมมันย่อยมาเป็นของเขา ของพี่เบนซ์นะคะ ครูอยากรู้ตอนที่มันขึ้นหัวแล้วมัน สติ
จริงๆแล้ว
หลุดเลยไหมหรือว่าไง
เบนจำจังหวะไม่ได้เพราะว่าเบนได้ซ้อมแค่รอบเดียวกับดนตรีเพราะว่าใน backing track กับในจังหวะ ในกับที่เล่นสดอะครับมันเขาเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อได้ซ้อมแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเรายังจำไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ก็
ก็ แล้วคนอื่นๆมีการถูกเปลี่ยนจังหวะบ้างไหม หรือไม่มีเลยมีแต่ว่าของเราที่มาโดนเปลี่ยนหน้างานใช่ไหมคะฝึกไว้ลูกเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นศิลปินเหมือนกันนะแล้วก็
ครับ
มันต้องเพิ่มในเรื่องของการแบบเอาออกอีกตอนนี้มันเหมือนแบบอยู่กับตัวเองนะคะ พี่มาริวก็เหมือนกันดีขึ้นคือโดยรวมส่วนใหญ่อะดีขึ้นกว่าวันพฤหัสนะ แต่ว่าของมาริวก็ดีขึ้นกว่าพฤหัสเยอะเลยเพียงแต่ว่ามันยังไม่บินไม่เหมือนกรณีเดียวกันกับโบ๊ทคือไม่แบบพุ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ของพี่แม็กดีขึ้นมากดีขึ้นมากนะคะถ้าเทียบจากวันพฤหัสดีขึ้นมากๆเลยมาถูกทางแต่เหมือนยังไม่กล้าเล่นเต็ม นะคะยังไม่กล้าแบบปล่อยไอ้ความทะเลนทะลึ่งอะไรเงี้ยของเราออกมาแบบ 100% เหมือนออกมาแค่ 60อะถ้าเทียบวันพฤหัสไม่มีเลย วันนี้คุณมาถึง60ก็ถือว่ามาไกลแต่ว่ามันมีอีก40ให้เราต้องไปด้วยนะ
ครับ
คะโฟกัสตาหนูดีมากเวลาหนูสื่อสารอะไรเงี้ย ดีอาจจะเป็นเรื่องของการดีไซน์โชว์ให้มัน พุ่ง นะคะเจ๊มาแล้วอุ้ยหนักหนักกว่าจะเดินเอานั่งลูกไป ของพี่จูนก็เหมือนกันของพี่จูนก็วันนี้ก็ดีนะคะสื่อสารอารมณ์หรืออะไรต่างๆก็ดีเพียงแต่ว่าตอนแรกครูไม่ค่อยได้ยินเพลงมันแบบเชื่อมันต่อมมากเลย โบ๊ทเราโบ๊ทไปดู playback ของตัวเองนะวันพรุ่งนี้ใช่ไหมเราจะดู rerun ใช่ไหม โบ๊ทเล่นแล้วส่งพื้นตลอดเลยเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้าง คือถ้าเรียกไม่เกิน 50% หรอก50เนี่ยเราส่งออกแหละแต่มันไม่ควรมีถึง5ด้วยซ้ำแต่ว่าครูมองว่าโบ๊ทอยู่ประมาณ30ที่อยู่กับพื้นอยู่กับตัวเองไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอย่างนี้นะลูกอ่ะไหนๆจูนมาแล้วครูขอพูดเรื่องสัดส่วนนิดนึงเวลาที่เราโชว์ลูกมันจะต้อง ดูให้เห็นว่า เราส่งอะไรบ้างส่วนที่ส่งมี2ทางคือส่งออก ก็คือส่งออกไปหาคนดูกับส่ง ในโลกของตัวเองในโลกของตัวเองมี2ประเภทก็คือส่งคนในจินตนาการฉันร้องให้เธอเธอฟังฉันไว้นะกับอีกแบบหนึ่งคืออยู่กับตัวเองจริงๆคือแบบ feel กับตัวเองแบบฮ่าฮ่าโฮโฮไม่ได้ส่งใครแต่อยู่กับอารมณ์ของตัวเองเห็นไหมคะอันนี้เรียกว่าเป็น part อยู่กับตัวเองแล้วก็ part อยู่กับคนดูฉะนั้นเราก็ต้องดูน้ำหนักว่า ลองฟังเพลงด้วยหัวใจจริงๆอะว่าเพลงเนี้ยคนคนนี้มันเป็นคนแบบไหนอะ คนคนนี้ character เพลงแบบนี้เขาเป็นคนอิสระไหมถ้าคนอิสระเขาไม่มาสนใจคนดูเป็นสัดส่วนที่มาก แต่ถ้าเพลงนี้เป็นเพลง entertain ว่าแบบ เฮ้ยมาบอกว่าอย่าน่ารักอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสัดส่วนที่ต้องอยู่กับคนดูมากกว่า เข้าใจป่ะเหมือนในกรณีของเจ้าโอ๋เงี้ยอย่างวันพฤหัสหนูไม่อยู่กับคนดูเลย วันนี้หนูอยู่กับคนดูมากไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องแบ่งกันเช่น 70-30 นะคะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ โดยรวมเดี๋ยวครูโน้ตไว้ตอนที่ครู ดูหนู เต้นแบ่งสัดส่วน variety นะคะคือ สร้างความแตกต่างหลากหลายอ่ะในการเราจะเป็น เราอยากได้ของสิ่งหนึ่งเราทำได้ตั้งหลายวิธีใช่ไหม เราอ้อนก็ได้เราให้เหตุผลเราดุเราทำได้มากมายหลายสิ่งนะคะแล้วก็พลัง จดไว้แต่จำไม่ได้ว่าจะพูดในประเด็นอะไรนะคะผ่านไปนั้นเร็วๆมืดๆ emotion variety emotion level โอเคการเล่นระดับแล้วก็การเดินครูเห็นหลายครั้งเลยเด็กหลายคนเดินพอจบร้องเพลงเศร้าๆพอบทเดินเดินเฉยๆแล้วก็กลับมาเศร้าใหม่อันนี้มันชัดเลยว่าหนูไม่ได้อินกับเรื่องนั้นจริงๆอ่ะคือถ้าหนูแบบเศร้าเดินทุกก้าวเดินคือเดินเพื่อที่จะไปทำอะไรยังอยู่ในอารมณ์เดิมเนี้ยทุกอันเลยนะลูกให้มันลิงก์กันไปให้หมดสำคัญที่สุดคือโชว์ต้องมีเซอร์ไพรส์ สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ครูก็ได้ฝากครู acting ไปแล้วว่า อยากจะให้เพิ่มให้เด็กๆแล้วเด็กๆอ่ะก็จะต้องปล่อยตัวตรงนี้ออกมาด้วยคือคำว่าอิสรภาพหนูจะต้อง มีความดิบมากขึ้นกว่านี้ตอนนี้หนูเป็นอาหารสุกที่มัน รสชาติมันรู้แหละว่ากินดีแต่ไม่อร่อย คุณต้องมีความดิบมีความบ้าคลั่งมีความโลดโผนมีความหนูอยากจะกลิ้งลงที่พื้นทำได้ไม่มีใครว่าจะไม่มีเด็กศิลปินคนไหนทำได้ด้วยเหรอคะอย่างเงี้ยไม่เอาเรื่องออกไหมอยากกลิ้งกลิ้งอยากกระโดดกระโดดนะฮะบ้าระห่ำอย่างคุณจะเซ็กซี่ไปให้สุดขีดสุดพลังของคุณ ไม่มีการกักไว้ ซึ่งไอ้ความดิบความเซอร์ไพรส์เนี่ยครูยังไม่ค่อยเจอ ครูเคยพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครูจำได้ คนที่ถ้าเกิดสมมติโชว์ดีเท่ากันนะ โชว์ดีเท่ากัน มันวัดกัน